ได้สิทธิเยียวยามาตรา 33 แต่ทำไมเงินเยียวยา 2,500 บาทยังไม่เข้า นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยกับ PPTV ว่านี่นะครับคือตารางให้ท่านเช็คตามบัตรประชาชนของท่านเลยนะครับ ว่าท่านจะได้วันไหนนะครับ แม้กระทั่งท่านจะมีสิทธิ์แล้ว แม้กระทั่งท่านจะมีชื่อตรงกับเลขบัตรประชาชนอยู่ในกลุ่ม 3 กลุ่มนี้นะครับ ท่านก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับ ว่าถึงเวลาท่านจะได้รับเงินโอนหรือไม่นะครับ ถ้าใครโชคร้ายนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มท่านที่รับชมคลิปของผมนี้นะครับ ก็แก้ปัญหาตามที่ผมแนะนำมาข้างต้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เดี๋ยววันศุกร์หน้านะครับ 13 สิงหาก็จะได้รับเงินเยียวยาเข้ามานะครับ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนประกันสังคมประกาศ โอนตามเลขบัตรประชาชน ใครได้วันไหนรู้เลย อีกหลายสาเหตุเงินไม่เข้า ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าขึ้นมาอีกระดับนะครับ เพราะว่าวันนี้ประกันสังคมได้มีการประกาศหมายเลขบัตรประชาชนแล้วนะครับ ว่าเลขไหนจะโอนให้วันไหนนะครับ แล้วก็ยังมีการบอกสาเหตุอีกหลาย ๆ สาเหตุนะครับ ที่บางท่านแม้จะได้สิทธิ์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับเงินนะครับ นี่นะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 33 งวดแรก เข้าพร้อมเพย์เปิดสาเหตุเงินไม่เข้า แรงงานเช็คกลุ่มตกหล่นเป็นข่าวของวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะครับ เข้าตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 33 รับ 2,500 บาทที่ www.sso.go.th รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดสาเหตุเงินไม่เข้า ประกันสังคมเปิดไทม์ไลน์เข้าบัญชีพร้อมเพย์ย้ำมาตรา 40 รับชำระเงินสมทบ แท็กซี่ วิน อายุเกิน 65 คมนาคมรับรองได้รับ 5,000 บาท กระทรวงแรงงานเริ่มโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มแรกวันนี้ 4 สิงหาคม 64 โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งลูกจ้างและนายจ้าง ที่ประกอบอาชีพใน 9 กลุ่มกิจการ และอยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดแรก ที่ประกาศล็อกดาวน์เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จะได้รับเงินเยียวยา โดยลูกจ้างสัญชาติไทยได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาท นายจ้างได้รับตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาท แต่ไม่เกิน 200 หัวสำหรับลูกจ้างมาตรา 33 เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น ส่วนนายจ้างเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีนิติบุคคล ถ้าเป็นนายจ้างทั่วไปก็จะได้ที่บัญชีพร้อมเพย์นะครับ ถ้านายจ้างเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยามาตรา 33 เตือนมิจฉาชีพ ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ 10 จังหวัดแรก สามารถตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาได้ที่ www.sso.go.th โดยทั้งลูกจ้างมาตรา 33 และนายจ้างมาตรา 33 เข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้สำนักงานประกันสังคมเตือนไปยังผู้ประกันตนมาตรา 33 ว่า ขณะนี้พบพวกมิจฉาชีพได้จัดทำ Google Form และส่งข้อความผ่าน SMS ปลอม ไปสอบถามข้อมูลส่วนตัว เพื่อหลอกลวงให้ผู้ประกันตน แจ้งความประสงค์รับเงินเยียวยา 2,500 บาท และให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ จนนำไปกดลิงก์เพื่อยืนยัน ซึ่งเป็นการใช้ความสับสนของผู้ประกันตนมาเป็นกลลวง ที่อาจนำมาซึ่งความเสียหายทั้งทรัพย์สิน และการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคลของพวกมิจฉาชีพ จะนำไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบสำนักงานประกันสังคมจึงขอเตือนให้ผู้ประกันตนโปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด ได้สิทธิเยียวยามาตรา 33 แต่ทำไมเงินเยียวยา 2,500 บาทยังไม่เข้า นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยกับ PPTV ว่ากำหนดโอนเงินให้ 10 จังหวัดแรก คือกทม ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา สำหรับผู้ที่มีอาชีพใน 9 กลุ่มกิจการ มีผู้ได้รับสิทธิ์ 2.8 ล้านคน นี่นะครับท่านผู้ชมจำตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีทั้งหมด 2.8 ล้านคนนะครับ เริ่มโอนวันนี้ 4 สิงหาคม 64 และจะทยอยโอนให้ครบภายในวันที่ 6 สิงหาคม โอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น โดยจะทยอยโอนวันละ 1 ล้านราย เนื่องจากข้อกำหนดของการโอนพร้อมเพย์วันที่ 4 สิงหาคม 64 จำนวน 1 ล้านราย วันที่ 5 สิงหาคม 1 ล้านราย และวันที่ 6 สิงหาคม โอนที่เหลือทั้งหมด ด้านกองคลังสำนักงานประกันสังคม เผยตารางการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตน มาตรา 33 ใน 10 จังหวัด 9 กิจการ นี่นะครับคือตารางให้ท่านเช็คตามบัตรประชาชนของท่านเลยนะครับ ว่าท่านจะได้วันไหนนะครับ 1 นะครับก็คือวันที่ 4 สิงหาคม 64 ตั้งแต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ 102420011 ตรงกากบาท 4 ตัวนี้หมายถึงเลขอะไรก็ได้นะครับ ไปจนถึง 162 040 002 แล้วก็เลขอะไรก็ได้นะครับ 4 ตัวหลัง นี่คือกลุ่มแรกที่จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะได้รับโอนเงินในวันที่ 5 สิงหาคม 64 นะครับ ก็คือตั้งแต่เลขบัตรประชาชนที่ 162 040 002 แล้วก็เลขอะไรก็ได้นะครับ 4 ตัวท้าย ไปจนถึงเลขที่ 346 070 077 แล้วก็ 4 ตัวท้ายเลขอะไรก็ได้นะครับ กลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับนะครับ กลุ่มที่เหลือก็คือวันที่ 6 สิงหาคม 64 นะครับ ตั้งแต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ 346 070 077 แล้วก็ 4 ตัวท้ายเลขอะไรก็ได้นะครับ ไปจนถึง 896 090 000 แล้วก็ 4 ตัวท้ายเลขอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อมูลจากกองคลังระบุว่ารวม 3 วันโอนเงินให้ประมาณ 2,400,000 คน อีกประมาณ 400,000 คน ถูกดึงชื่อออกจากระบบ เนื่องจากข้อมูลยังต้องตรวจสอบเพิ่ม เห็นไหมครับที่ผมให้ท่านผู้ชมจำเลขไว้นะครับ 2,800,000 คน ตอนนี้โดนดึงออกมา 400,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งท่านจะมีสิทธิ์แล้ว แม้กระทั่งท่านจะมีชื่อตรงกับเลขบัตรประชาชนอยู่ในกลุ่ม 3 กลุ่มนี้นะครับ ท่านก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่าถึงเวลาท่านจะได้รับเงินโอนหรือไม่นะครับ ถ้าใครโชคร้ายนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่ม 400,000 คนที่โดนดึงชื่อออกมานะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ กรณีนี้ถ้าท่านใดที่ถูกดึงชื่อออกมา เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการโอนให้ท่านในวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับ น่าจะไม่ได้มีปัญหาถึงขนาดโดนตัดสิทธิ์นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้ท่านได้รับเงินช้าไป 1 สัปดาห์นะครับ นายสุชาติเผยด้วยว่าทราบว่าบางคนไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เมื่อโอนไปแล้วเด้งกลับ ตรงนี้ก็ต้องนำมาประเมินทุกวันว่ามีจำนวนเท่าไหร่นำมารวบรวมและย้ำว่าเงินเยียวยา 2,500 บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น และโอนให้ภายหลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่าสำหรับกลุ่มที่ตกหล่น เกิดจากการจดทะเบียนกิจการที่ไม่เข้าข่าย 9 กลุ่มกิจการที่ได้รับเยียวยา จากนี้ต้องหารือกับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในอนาคต ว่ากลุ่มตกหล่นก็ต้องนำมาแก้ปัญหาในภายหลัง ตรงนี้นะครับจริงๆผมมองว่าโอนให้มันทุกกลุ่มก็สิ้นเรื่องนะครับ แบ่งจังหวัดไม่พอนะครับ ยังต้องมาแบ่งเป็นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะครับ จริงๆแล้วอยู่กลุ่มไหนมันก็เดือดร้อนทุกกลุ่มนะครับ และตรงนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือมีบางส่วนเขาโอนให้ท่านแล้วก็โอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมอย่าประมาทนะครับ ให้ท่านทดสอบตามที่ผมจะบอกนี้ก็คือให้เพื่อนฝูงหรือใครก็ได้นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทดสอบโอนแล้วสามารถโอนได้ ก็จะตัดปัญหาส่วนนี้ไปนะครับ แต่ถ้าท่านทดสอบโอนแล้วมันโอนไม่ได้ รับรองว่าท่านไม่มีทางได้เงินเยียวยานะครับ ท่านก็ต้องรีบไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านบัญชีธนาคารบางครั้งก็อาจจะโดนปิดไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ เยียวยาแท็กซี่วินสำหรับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งอายุเกิน 65 ปี ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำชับกระทรวงคมนาคมดำเนินการรับรอง เพื่อให้ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท กลุ่มแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ใน 9 กลุ่มกิจการที่อายุไม่เกิน 65 สามารถสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้อยู่แล้ว แม้มีภูมิลำเนาในต่างจังหวัดแต่หากสมัครและชำระเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 10 จังหวัดระบบสามารถตรวจสอบได้ก็จะได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทนี่นะครับตรงนี้ผมเคยทำคลิปบอกไปนานแล้วนะครับว่าคนต่างจังหวัดนี้ถ้ามาลงทะเบียนแล้วก็มาจ่ายเงินสมทบในจังหวัดที่โดนล็อกดาวน์นะครับท่านก็จะได้สิทธิ์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีกรณีบางท่านลักไก่นะครับมาลงทะเบียนเพื่อจะรับเงินเยียวยาตรงนี้ประกันสังคมก็อาจจะตรวจสอบไม่ได้ด้วยนะครับเรียกว่าอาศัยช่วงชุลมุนนะครับก็ต้องดูว่าประกันสังคมจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับผู้ประกอบอาชีพอิสระ9กิจการใน13จังหวัดแรกที่ล็อกดาวน์ขึ้นทะเบียนประกันตนมาตรา 40 มีสิทธิ์ได้รับเยียวยา 5,000 บาทนายสุชาติกล่าวว่าตอนนี้ในพื้นที่ 13 จังหวัดมีผู้สมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพิ่มเข้ามาจำนวน 3.1 ล้านคนแต่ชำระเงินสมทบงวดแรกเพียง 2 ล้านกว่ายังขาด 5-6 แสนคนตรงนี้เร่งรัดให้กลุ่มนี้ชำระเงินสมทบภายในวันที่ 10 สิงหาคมเพื่อให้การขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 สมบูรณ์หากอยู่ใน 9 กลุ่มกิจการก็จะได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทซึ่งประกันสังคมปรับลดเงินสมทบอยู่แล้วให้รีบชำระผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้รับสิทธิ์อื่นๆด้วยทั้งนี้มีผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดอยู่แล้ว 1 ล้านคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่าวันนี้จะมีประชุมติดตามผลการโอนเงินเยียวยา 1 ล้านคนแรกโดยกลุ่มนายจ้างอาจติดขัดบ้างเกี่ยวกับบัญชีรับโอนในส่วนกลุ่มนายจ้างทยอยให้เสร็จภายในวันที่ 9 สิงหาคม 2564 นะครับนี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการโอนเงินในวันนี้นะครับซึ่งจำนวนมากมายนะครับไม่ได้รับเงินเพราะว่าจะโอนให้แค่วันละล้านสิทธิ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านอีกจำนวนมากก็จะไม่ได้รับเงินนะครับโดยเฉพาะตามคลิปที่ผมเสนอไปนี้นะครับยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับแม้กระทั่งถึงวันที่ 6 สิงหาคมแล้วก็อาจจะยังไม่ได้รับนะครับมีทั้งสิ้น 400,000 คนนะครับรวมทั้งท่านที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ถูกต้องนะครับก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกันท่านที่รับชมคลิปของผมนี้นะครับก็แก้ปัญหาตามที่ผมแนะนำมาข้างต้นนี้นะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้านะครับ13 สิงหาก็จะได้รับเงินเยียวยาเข้ามานะครับก็ขอให้ได้รับเงินทุกท่านนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ